สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับชุบแข็ง อันนี้เราขัดขาวให้นะครับ ครับ เรามีทำหลัง สันจะหนา ห้าจุดสี่ นะครับ ห้าจุดสี่ มิลนะครับ กว้าง สาม นิ้วพอดี แล้วก็มีเจาะรูให้หนึ่งอันนะครับ ด้ามไม้พยุง ด้ามไม้พยุงดำนะครับ ด้ามไม้พยุงตับควายนะครับ สวยงาม เราใส่โมเสสให้สามตัวเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ทองเหลืองห้านะครับ แน่นหนาครับ ครับ ครับ ขัดขาวให้ เราลงภาษาบาลีให้นะครับ อันนี้ทำเป็น ทำเป็นของขลังได้นะครับ ของดีครับ ครับ ไม้พยุงไม้เป็นมงคลนะครับ ด้าม กว้างสามนิ้ว ยาวสิบสามนิ้วนะครับ คมจะยาวสิบสามนิ้วครับ ด้ามยาวเจ็ดนิ้วนะครับ ด้ามทำจากไม้พยุงครับ สวยงาม สันจะหนา ห้าจุดสี่ เรามาดูคมนะครับ โอ้ประมาณนี้ครับ คมครับ สวยงาม ท่านใดสนใจ โทรมาได้ครับ อันนี้ต่อไม้ไผ่ครับ ขาดครับ ต่อไม้ไผ่ครับ หลังจากฟันต่อไม้ไม้ไผ่เลยนะครับ ดูคมครับ คมยังเหมือนเดิมครับ ครับ สันหนา ห้าจุดสี่ กว้าง สาม นิ้วนะครับ คมยาว สิบสาม นิ้วนะครับ ด้ามไม้พยุงครับ ยาว เจ็ด นิ้วครับ สวยงาม ใครสนใจโทรมาได้นะครับ ขอบคุณครับ